สวัสดีกันยามเย็นๆครับผม เย็นนี้ครับก็มาดูกิจวัตรลูกชายกับลูกสาวครับรดผักบริเวณหน้าบ้าน นะครับส่วนผมก็นี่ครับเก็บผักขมครับผักขมเนี่ยมันเป็นวัชพืชครับที่มันขึ้นบริเวณที่เราปลูกต้นหอมนะครับ แต่ผมก็มองว่า มันกินได้มันเป็นผักที่ดีนะครับแล้วก็จะมี แร่ธาตุสูงด้วยนะครับก็เลยไม่ได้จัดการเขาแต่ว่าเราเด็ดออกมาแบบนี้ครับมันก็จะออกตลอดเห็นไหมครับรอยเด็ดขาวๆเต็มเลยนะครับ เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะครับไปผัดใส่น้ำมันแล้วก็กินกับน้ำพริกปลากระป๋องนะครับอร่อยนะครับ นี่ครับ อาหารที่มันง่ายๆครับ กับวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับนี่ครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วครับแต่ก็พอได้กินอยู่นะครับ ส่วนเด็กๆก็ให้เขา อย่างน้อยแล้วนั้นก็คือดึงเขาออกจากหน้าจอครับ สร้างสิ่งที่เรียกว่าหากิจวัตรให้เขาได้ทำครับตามที่เห็น นะครับผักก็ปลูกหลายอย่างครับเดี๋ยวเราเดินดูกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งครับอันนี้ก็คือโรยลาไปแล้วนะครับ แต่ก็พยายามที่จะเด็ดครับเด็ดให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับเวลาเราเด็ดปั๊บเนี่ยมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้นี่ครับเด็ดออกก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ขอแค่มีน้ำรดมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งด้านนู้นเป็นผักกาดเขียวครับ ผักกาดเขียวถัดจากนั้นก็จะเป็นผักกาดขาว นะครับผักบุ้งนะครับด้านนู้นผักบุ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีครับโอ้ผักชีนี่สวยเลยนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ ปุ๋ยที่เราใส่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกที่ได้มาจากคอกวัวที่เราได้สร้างขึ้นมาแต่ผมไม่ได้เลี้ยงวัวนะครับผมให้ สร้างคอกวัวเพื่อที่จะให้น้านาได้เอาวัวมาใส่ แล้วผมก็จะได้ขี้เขาได้คอกผมได้ขี้วินวินกันทั้งคู่ครับ นี่ครับทำแรกๆชาวบ้านเขาก็หัวเราะอยู่ว่าผมทำอะไร ไม่มีวัวแต่ก็มีคอกวัวนะครับถัดจากนั้นก็คนก็ทำตามกันเยอะแยะนะครับเพราะว่าขี้วัวมันมีมูลค่า เขาเริ่มที่จะมาหาซื้อขี้วัวกันส่วนตัวนั้นก็จะเป็นแท้งน้ำครับที่ ให้เด็กๆได้รดผักนะครับเป็นแท้งน้ำที่เกิดจากระบบโซลาร์เซลล์ครับก็ลงทุนถามว่าเยอะไหมก็ไม่น้อยครับก็เยอะอยู่แต่ว่าพอมัน ผลที่ตามมามันก็เกิดประโยชน์ต่างๆเยอะแยะมากมายครับอย่างเช่นน้ำตัวนี้พี่นิวเสร็จยังลูกไปช่วยน้องให้มันเสร็จก่อน ยังเหลือต้องไปรดต้นบวบด้วยฝั่งด้านนู้นบวบยังไม่ได้รดนะครับ น้ำก็เปิดใส่นะครับ ตอนนี้นี่เย็นแล้วครับเย็นแล้วแต่ว่ายังคงมีน้ำอยู่นะครับระบบน้ำที่ผมได้ออกแบบไว้ก็คือในช่วงที่ มันมีแสงแดดนะครับน้ำก็จะสูบพักขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับ นะครับ ตรงนั้นนะครับแทงน้ำ ด้านบนอันนั้นคือน้ำใช้ในครัวเรือนข้างบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับเป็นหลังคาได้ด้วยนะครับพอมันเต็มจากถังข้างบนมันจะล้นลงมาข้างล่างครับ ล้นมาสองถังปูนตรงนั้นนะครับ พอมันล้นจากสองถังปูนเห็นไหมครับท่อที่มันล้นออกมามันก็จะไปเข้าสวนกล้วยสวนต่างๆบริเวณหลังบ้านฝั่งทางด้านนู้นครับวางระบบน้ำไปแล้วทางด้านนู้นนะครับแล้วน้ำที่เปิดอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นน้ำจากสองแท้งตรงนั้นแหละนะครับก็เปิด ส่วนด้านบนบ้านนะครับเอ้ยไม่ใช่ส่วนแท้งด้านบนเราเราใช้ในครัวเรือนครับคงจะไม่ได้ใช้ถึง สองพัน ลิตรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับอย่างน้อยแล้วนั้นก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่อยๆนะครับประมาณว่าถ้าในกรณีที่น้ำประปาในหมู่บ้านไม่ไหลเราก็สามารถจะพึ่งพาตนเองได้ครับตามที่เห็น นี่ครับกิจวัตร ของเด็กๆถ้าอยากกินผัดผักบุ้งเราก็เดินมาครับมีผักบุ้ง ใบกะเพราก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ใบกะเพรา ประมาณว่าครบจบที่เดียวเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูกิจวัตรใน บ้านผมนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับบางวันผมก็จะพาลูกชายไปตกปลาบ้างไปทำกิจกรรมในสิ่งที่เขาชอบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพยายามที่จะดึงให้เขาห่างจากหน้าจอนะครับ
ที่ชอบพ่อต้องพาไปเที่ยว
อะไรนะลูก
ทำกิจกรรมที่ชอบก็คือไปเที่ยว
<laughs> มันต้องลดให้ชุ่มกว่านี้สิลูกอันนี้คือมันลดน้อยเกินไปมันต้องลดอีกพี่นิว ลดให้เยอะกว่านี้ลูก โอเคนะครับนี่อันนี้เป็นสวนผักบริเวณหน้าบ้านเราโอเคครับเช้านี้ไม่ใช่เช้านี้เย็นนี้นะครับนี่ครับอันนี้ก็บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ปลูกผักท่านนู่นนี่ สวัสดีกันทุกๆคนครับผมกับกิจวัตรเล็กๆนะครับของครอบครัวเรา สวัสดียามเย็นๆทุกทุกคนครับผม สวัสดีครับไหนล่ะพี่นิวรถเสร็จยังลูก
เสร็จแล้ว
ไปไปไปเอามาช่วยน้องรถอีกลูก เอาให้มันชุ่มๆลูกมันจะได้ไม่ลดมันจะได้เกิดความชื้นนะครับเยอะๆ